ปกติการเดินสายวงจรแสงสว่างนะครับเราก็จะเดินสายลายจากเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้า หรือจุดต่อสายลายนะครับมายังขั้วทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ทางเดียวครับ และเดินสายลายจากขั้วทางด้านไฟออกของสวิตช์นะครับไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสาย neutral นะครับจาก neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้า หรือจุดต่อสาย neutral ไปยังขั้ว N ของโคมไฟครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการติดตั้ง Motion Sensor แบบ สาม สาย เพื่อควบคุมหลอดไฟก็สามารถทำได้ครับ โดย Motion Sensor แบบ สาม สายนะครับ ก็จะมีสายในเส้นสีน้ำตาล ก็จะเป็นสายลายทางด้านไฟเข้าของอุปกรณ์ครับ ส่วนสายสีแดงนะครับ ก็จะเป็นสายลายทางด้านไฟออกของอุปกรณ์ และสายสีฟ้าก็จะเป็นสาย neutral ของอุปกรณ์ครับ โดยเพื่อนๆจะต้องแก้ไขสายวงจรเดิมนะครับ เริ่มจากการปิดเบรกเกอร์ไฟฟ้าครับ แล้วต่อสายลายที่ออกจากสวิตช์นะครับ มาเข้าสายสีน้ำตาลของ Sensor ครับ และต่อสายสีแดงนะครับของ Sensor เข้ากับสายลายที่ไปโคมไฟ และต่อสาย neutral นะครับเข้ากับสายเส้นสีฟ้าของ Sensor และสาย neutral ของโคมไฟดังรูปตัวอย่างนี้ครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาในวงจรและเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ไฟก็จะจ่ายให้ Motion Sensor ครับ และหลอดไฟก็จะสว่าง สิบ วินาทีก่อนที่จะดับครับ และเมื่อ Sensor นะครับตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ ก็จะต่อวงจรเพื่อจ่ายไฟให้หลอดไฟ หลอดไฟจึงสว่างครับ และเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวในตำแหน่ง Motion Sensor นะครับ หลอดไฟก็จะดับเองอัตโนมัติตามระยะเวลาที่เราตั้งไว้ที่ตัว Sensor ครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆปิดสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ Sensor ก็จะไม่ทำงานครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ